โอเค สวัสดีครับผมมาวันนี้อยู่กระดับผมบังจิมนะทุกคนนะวันนี้มาอ่ะเปลี่ยนเกมบ้างวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกม แม่สาวกำนันนะครับผมมากำนันสาวอ่าเดี๋ยวลุยเลยนะวันนี้ก็กำงบมาก็จะที่จะ เด็ดดวงอ่ะบอกเลยว่าเยอะอ่ะวันนี้อ่ะก็ลุยเลย สุรานะคุณผู้ชมมาตอนนี้อยู่ที่เวลา สี่โมง ประมาณนี้สี่โมงเหนือดีเพิ่งจะสี่โมงเอง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะ อ่าเปิดเลิกแบบปฐมภูมิก่อนเลยแล้วกันนะ <laughs> เพื่อความร้อนใจ เพราะว่าประมาณเท่านี้ก็แล้วโอเคอ่ะเดี๋ยวลุยเลย แต่บอกจริงๆช่วงนี้ก็พลาดไม่ค่อยได้โอ้ยอะไรเนี่ย เทอร์โบช่วงนี้พลาดไม่ค่อยได้ผมพูดจริงเอาไอ้เทอร์โบอ่ะ นะรู้สึกว่าพอกดเทอร์โบค่อนข้างที่จะ เวลา combo ติดค่อนข้างที่จะ ไปไวแล้วก็ได้ combo ที่หนักแน่นนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวมากหรอกจริงๆอ่ะ <laughs> เวลาไม่เปิดเทอร์โบก็ไม่ต่างกันแต่ว่า มันก็จะเนิบเนิบนิดนึงไงแต่สำหรับใครที่ชอบลุ้นเออแบบนั้นมันก็ได้เนาะอืม อ่ะแล้วก็ย้ำอีกทีนะผมว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด โอ้โหคูณทำไมคูณทำไมโอ้ย อันนี้ทีเด็ด อันนี้เขาเรียกว่าทีเด็ดแปดร้อยเก้ากันเลยโอเคอือ โคตรเดือดว่ะวันนี้เดือดว่ะ เอออ่ะดันเลยแล้ว <laughs> อ่ะจะมาเดินเก็บไว้เลยละกันนะวันนี้อ่ะจะไม่เสียเวลาครับแม่ ก็จะมัวไปเสียเวลาทำไมเออถ้ามันมาถ้ามันดีก็เออขยับไปแบบเดือดๆไปเลยนะไม่ต้องมา กังวลนู่นกังวลนี่หรอกอืมจัดไปให้เต็มที่อืมส่วนดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอออ่ะลุยไป ยังไงใครที่ผ่านไปผ่านมานะผมแม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะผมแม่ อืมก็นะ จะได้แบบติดตามอืมคลิปใหม่ๆแล้วก็นะ พวกเออมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตก็จะได้มาเออไม่พลาดกันเนาะโอเค ก็ฝากช่องน้อยๆช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับนะ โอเคอ่าเดี๋ยวเรามาลุยกันว่าเดี๋ยวเรา auto ดีกว่า วันนี้ auto ไม่ต้องยาว ห้าสิบไปเลยจะจะหลายรอบไหมอ่ะเดี๋ยวมาดู ว่า auto จะเป็นยังไงแต่ถ้าทรงดีนิดนึงก็อาจจะมีเบิ้ล auto ก็ได้ แต่มาดูว่าจะมีฟรีให้หรือเปล่านะเอ้ยอย่าว่า อย่าว่า โอ้ไม่เข้าไอ้ตายเถอะ เอ้ยอย่าให้มีครั้งที่อืออย่าให้มีครั้งที่สามไหม เอ้ยหัวร้อนนะบอกเลยหัวร้อนแน่เจอพวกไอ้ ฟรีจะเข้าก็ไม่เข้าเนี่ยอืม อ่าเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง เกม Adobe ก็ถือว่านะค่อนข้างจะมันดีเดือดดีอืมได้จังหวะสวยๆดีๆมาหลายรอบเลยนะเออถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน อ่ะแต่เดี๋ยวก็มาดูหน่อยแล้วกันนะว่า <laughs> มันจะเป็นยังไงเออพอมาเปลี่ยนเกมเอาจริงเมื่อวานก็ ตุ้ตึงมากเออผมเลยไม่อยากจะฝืนเล่นต่อเท่าไหร่ วันนี้ก็ใส่มาเต็มที่อ่ะบอกเลย อ่ะเอาจงหวะจะเกิดนะวันนี้อืม เฮ้ยดูท่าน่าจะ work ดูท่าน่าจะดี โอ้โห นาทีนี้นาทีทองอืมคูณสองแล้วครับ คูณสี่แล้วครับโอ้โหบ้าไปแล้ว <laughs> มาแล้วครับทุกคน โอเคไม่ธรรมดา แต่ก็ไม่ได้ขยับไปไหนนะยังอยู่ที่อืมยังคงวน loop อยู่ที่ โอ้โหเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงและไม่เปลี่ยนไป เดี๋ยวขอสัก auto ดีกว่าแต่ผมน่าจะต้องปรับเป็นแล้วแหละ ทำไมเพิ่มผมว่าไม่ได้นะอืม บางทีมันต้องแบบกล้าแบบ กล้าเดินกันนิดนึงอืมยำอยู่ที่มันก็ไม่ได้อะไร หรือว่าจะ auto ให้เกียร์ไปก่อน อันนี้ก็น่าคิดนะเพราะรู้สึกว่า auto นี้ไม่มีอะไรเลย เอ่ออ่ะไล่เกียร์ไปก่อนแล้วกัน save ไปก่อนเล่นแบบ safe safe แต่ไม่ต้อง save หนักอ่ะ auto สักอ่ะไล่เกียร์ auto ห้าไป auto เป็นห้าไป มาห้าสิบไปด้วยเลย <laughs> นี่อ่ะสักพักเข้าฟรีมานี้โอ้โหผมขึ้นเลยนะผมบอกเลยเออถ้าอยู่ดีมันเข้าฟรีมานี่แบบผมบอกเลยว่าผมมีเดือนนะอ่ะ ขออย่างอย่างเดียวเลยอย่างน้อยก็ ฟรีไม่ต้องนะถ้าจังหวะไล่เกลือ ไอ้ไปเล่น Anubis ก็โอ้โหใครยังไม่ดูยอมไปดูคลิปเก่าได้ครับคุณผู้ชมไหมคลิปก่อนหน้านี้อืมโอ้โหคือ ไล่เกลือนี่เข้าดีดีไงแต่พอมาเบ็ดใหญ่ๆนิดนึงโอ้โหไม่มีอะไรเงียบเลยแต่พอเข้าก็เกลือไม่ ไม่มีอะไรให้ด้วยอืมนะฟรีค่อนข้างที่จะติดเกลือนะครับ เขาไม่ได้เรียกว่าติดแอคนะเออเขาเรียกว่าติดเค็ม <laughs> ติดเกลือเออบ้าไปละ อะไรดีๆก็ไม่มีไม่มี อยู่ดีก็ได้ combo แบบงงงเออ อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรเกลือทีไรคือมาตลอด ไม่เคยขัดนะ เออ จัดให้แบบเต็มน้ำเต็มเนื้อทุกทีเออ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันเออเวลาให้เกลือมันจะมาดีอะไรขนาดนี้ เอาละมาเดินหน้าต่อไม่เป็นไร มีขึ้นมีลงครับนะเรื่องปกติเรื่องธรรมดา แต่อีกสองวันนี้พี่ขอเกิดได้ไหม มันต้องแจ้งเกิดหน่อยแล้วแหละอือคูณนะไปเอาเต็มที่คูณสี่ไปเดือดเดือดครับเดือดเดือด บอกแล้วนาทีนี้ผม ผมต้องเกิดนะ บอกแล้วผมต้องเกิดไม่ต้องแจ้งเกิดแล้วนะเออ อ่าแล้วก็ลุยกันต่อไป ลุยกันต่อไปครับพี่บ่าวเอ้ยเอ้ย พี่บ่าวจ๋าจ๋า <laughs> จะยังไง จะยังไงเหลือสองเปิดแล้วเอ้า มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอย่าบอกว่าโอ้ยเรียงราย เรียงราย combo เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดา ขออย่างเดียวนะเวลาไม่เกิดเสร็จก็ให้มันมาแบบนี้บ้างไม่ใช่ว่าไม่ให้ไม่มีแล้วก็ <laughs> ไม่ ไม่เหมือนกันนะเอออย่างกับหนังคนละม้วนแบบนี้ก็ไม่เอานะ อ่ะลุยไปเลยครับมาใส่เต็มที่ครับ เดี๋ยวมาที่ห้าสิบก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจมห้าสิบ ถ้ายังไม่ดีถ้ายังมี work เดี๋ยวดันขึ้นไปอีกอืมวันนี้ผมอัดฉีดเต็มที่ครับมา ใส่เต็มเม็ดใส่เต็มหน่วย อ่ะลุยไปครับไป อยู่ที่หมื่นสองอ่ะหมื่นหนึ่งอะหมื่นเอ็ดอะหมื่นหนึ่งเออหมื่นหนึ่งถูกละ ลุยไป มาหน่อยแม่สาวกรำนัน เงียบๆใจไม่ดีเลย โอ้ใจตกไปอยู่ไอ้ตาตุ่มแล้วตอนนี้ ไม่ได้ละโอ้ เงียบแบบนี้ก็ไม่ไหวอะ อีตายเถอะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายแต่จอร์จ ฉันไม่อยากจะมาเลย <laughs> เอาละโอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าใหญ่อยู่ใหญ่อยู่คนเดียวเยอะเออ สติสตังมันจะไปหมดอะ สาวกำนันตอนไหนเธอจะมาเนี่ยฮะ <laughs> ฉันรอมานานแล้วนะ รอฉันหน่อยสิอืมเนี่ย <laughs> เสียงเหมือนด้วย <laughs> เอออะไป แล้วก็ไม่มีให้อะไรให้ด้วยเอา จะมาตอนไหน เดี๋ยวสั่งปลดเลยเออ ไม่ปลดตำแหน่งไงปลดเสื้อผ้า <laughs> บ้าไปละ ตายอ่ะไปลุยต่อ ไอ้มันเกลืออะไรแบบนี้อ่ะขอตัวสักทีดิ ออโต้บ้างอืมอันนี้คือมันเกลือแบบเกลือเกินอ่ะผมก็ไม่ได้คาดไม่ได้คิดว่ามันจะเกลืออะไรขนาดนี้ ปกติมันต้องมีอะไรแบบเข้าบ้างอะไรบ้างเนาะแต่นี่ก็แบบโอ้โห โล่งโจ้งแล้วก็ว่างเปล่าแบบมากๆเลยอะทุกคนนะ โอเคเราเดินหน้าไปอุ้ยมาอยู่มาอยู่เริ่มมาอุ้ยโอ้โหพันกว่า โอ้ยตายเถอะมาแล้ว มาแล้วสินะ พันหกไม่จกตาแต่จกใจจริงๆเออ อ่าลุยไป ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะเออย้ำกันอีกทีเนาะ โอเครับจบคำเติมโอ้โหจังหวะนี้ล่อไป สอง พันเลย เสียงแท่งอะไรขนาดนั้น น้ำลายโอ้โหเปื้อนหมดเลย <laughs> อ่ะลุยไปต่อโอ้ยมาดีนะตอนนี้ จังหวะนี้บอกแล้วมันมันเป็นจังหวะของมันถ้ามันมาดีมันก็จะมาแบบนี้แบบเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะอ่ะ auto ก็จะหมดแล้ว รู้สึกแบบพอขยับมา auto ก็ ถ้ามีอะไรให้เห็นก็ได้เยอะ combo หลายรอบนะเออถ้าพูดง่ายๆคือ combo มันค่อนข้างที่จะออกหลายรอบ โอเค อ่ะก็อาจจะพอดันไม่ได้ถ้าดูก็ไม่ดูดหนักขนาดนั้นนะ แต่ถ้าวันไหนดูดก็จะพอดูออกอยู่อ่ะมาที่ อ่ะหมื่นสองก็ร้อยยี่ไปเลย <laughs> เออ เอาให้มันเดือดๆแบบนี้ไปเลยอืม มา มาสิมา อ่ะลองดูสิ ลองดูสิเออเอาหน่อยเว้ย ขอหน่อยขอหน่อยโอ้ยพูดจริงอะขอหน่อย เกือบจริงไม่ได้เห็นอะไรแบบดีๆมานานแล้วอืมทั้งฟงทั้งฟรีทั้งอะไรเนี่ยคือแบบ ไม่มีอะไรให้เลยเออ แต่ถ้ามีเวิร์กจริงผมน่าจะ ซื้อผมว่าถ้าซื้อก็เบ็ดร้อยก็น่าจะมัน เจ็ดเค กว่านะประมาณนั้นอืม แต่เดี๋ยวถ้าไม่ดีจริงก็อาจจะลองดูก็ได้ นะเลยไป เพราะช่วงนี้ผมว่ามันติด combo แค่ดีดีนะเออ เดินแบบหนักๆแล้วเน้น combo เลยผมว่าก็บวกมันเหมือนกันนะ <laughs> เอออาจจะไม่ได้เดือดเดือดมากนะทุกคนนะแต่ผมว่ามันมันก็ได้เนี่ยมีน้ำมีเนื้อ แล้วก็มีนวลเออนะแม่สาวนั่น เนี่ยมาแล้ว มาทั้งทียิ้มหวานเลยนะเออมาอีกก็ไปเออ โอ้โห ของดีทีเด็ด โอ้เอา เรามาแบบนี้ด้วยเอาละ คอมโบเพิ่งจะมาฟรีมาอีกละอ่ะขอแบบจังหนักจังหนักขอแบบเดือดเดือดเอาให้เลือดพราดกันเลยไหม พุ่งกระฉูดนะ จังหวะนี้เอาเอาอะไรก็เอาไม่อยู่อะไรจังหวะนี้นะ ช็อตคนมันกำลังจะเกิดนะนะอืมนะอะไรก็ยามาคุมก็เถอะกันเลยขอร้อง <laughs> ไม้นี้ไหนๆก็ไหนๆขอสักทีเถอะเออคือเอาจริงแล้วนะหลายๆครั้งหลายๆทีมันไม่มีอะไรให้กันเลยอ่ะ ในจังหวะนี้ผมก็ ตัวขอนะ แม่สาวกำนันดูโอ้โหหลายที อ่ะกดเลยแล้วกัน เก้าพันกว่า ชื่นใจครับ สดชื่นเลย อ่ะเก้าพันหก โอ้ยเดือดอยู่ อ่ะเหลือสี่เปิดนะครับตอนนี้ ก็เดินหน้าใส่เกียร์หมาเต็มที่ครับมาไม่มีคำว่าใส่เกียร์ถอยครับ นี่ จังหวะนี้แล้วนาทีนี้แล้วโอ้โห เดือดเดือดอีกทีกูจะบวกบ้าไปแล้ว ไม่ตายเถอะโรบินนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะยังรู้นี่คูณแปดเลยคูณสิบหกยังไงไม่น้อยหน้าแม่สาวพนันมาพร้อมและก็รับไปอีกหนึ่งดอกบอกเลยว่าสุดสุดครับอืมนะ นี่แหละแตกที่จริงใจ ต้องแบบนี้ ยังมีลุ้นนะ โอ้โหถ้า เอ มา เอ เข้าเนี่ยผมว่า ก็น่าจะไหลไปอีกน่าจะยาวอยู่นะเออโอเคมายอดเขาได้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอารมณ์อยู่ที่ สองห้าเค อ่ะโอ้โห เดือดจัด เดือดจริงๆ พอไหมผมว่า มันมันจะได้แบบไม่ต้องยืดเยื้อ <laughs> บางทีคือยืดเยื้อเกินมันก็ มันก็ไม่ไหวนะเออพูดจริงอืมเดี๋ยวว่าจะลองซื้อดูสักฟรีดี อ่ะเสร็จ เสร็จเสร็จห้าพอเหรอ ห้าพอก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ แต่ก็น่าจะต้องลดเนี่ยผมว่ามันก็น่าต้องลดแบบเยอะเอาเรื่องอยู่อ่ะ อืม ไออันนี้ก็ได้ได้อยู่ <laughs> มันก็น่าจะมีให้บ้างละมั้งเนาะเออคงไม่เกิดหรอกอ่ะเดี๋ยวมาดู ถ้าดีไม่ดีไงยังไงก็จะพอนะครับทุกคนอืมอืม เป็นการซื้อที่ ระย้ำใจมาก โอ้โหทำไม่ได้ก็แน่จะ ลาแล้วลารับไม่กลับย้อนมาเนาะ อะไรกันเนี่ย เออโอ้โหหมุนเป็นปี โอ้โหเขย่าแบบนี้ ให้ตายเถอะ ให้ สี่ตัว สี่ตัวไม่สี่ตัวนิดเดียวแต่เออเสียดายอ่ะไม่เป็นไรลุยต่อ รุยไปเลยมาเดี๋ยวสิบเปิดครับ ดาวสามตัวนะทุกคน หวังว่าน่าจะเดือด อืม แต่ถ้าไม่ได้อะไรก็น่าจะพอเท่านี้นะ ไม่อยากจะแบบ ยืดเยื้อมานานนะพวกเกมแบบนี้เอาจริงอะ ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจหรือว่าไม่ไม่ค่อยจะโอเคก็ผมว่าแค่เบรกก่อนก็น่าน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง <laughs> อะไรกันเนี่ย ส่วนติดไฟครับแบบนี้สั่งวันนั้นมาแบบนี้มันจะเหลือแล้วหมวกม่วงครับอือโอ้ย ล่ออย่างเยอะเลยอุ้ย โอ้โหอันนี้เดือดจริง โอ้โห เป็นไง เยี่ยมไปเลยโอ้มา <laughs> ไหลเฉยมาเฉยวะ ไอเหลือเปิดนะดีมเนี่ยอาจจะพุ่งก็ได้ อือหือนะแต่ต้องบอกคำเดียวเลยว่าจบนี้ก็ แยกย้ายครับนะเออ นะโอ้โหเยี่ยมไปเลย โอ้โห very good very good เออเป็นไง เป็นไง โอ้โหเน้นเน้นผมบอกเลยว่าเน้นเน้น จังหวะนี้มันเล่นกันที่ไหนล่ะนี่ไง <laughs> เยี่ยมเลย very good พอเลยคุณผู้ชมไหมแค่นี้พออือเป็นไงได้เป็นหนึ่งเดือดอันนี้เดือดมากโอ้โหถือว่าเกินความคาดหมายที่ผม คิดไว้อย่างมากเลยนะทุกคนนะเออ จังหนักอะบอกได้คำเดียวว่าจังหนักอะเจอแบบนี้อ่ะวันนี้ทุกคนนะน่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับนี้ก็เดือดกันแบบ เลือดพราดกันเลย อ่ะ สามสามสามห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ว้าวอ่ะสำหรับนี้อะไรไปก่อนนะคุณผู้ชมนะยังไงก็ฝาก กดติดตามช่องเล็กๆช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยกันนะเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปดีๆที่มีสาระหรือว่าจะได้สาระบ้างบางทีก็ <laughs> ก็นะอ่ะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปด้วยกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีลาไปแล้วครับผม